ใช่แล้ววะเห็นอยู่ไงล่ะแต่งสัตว์จัดแจ่วเลยสวัสดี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 เอฟซีเบิร์ดสุขสุขคนอีกแล้วพบกับบาซูกแต่สองบ่าลาคนดีๆเนาะเวลาอยากเขากล่องน้ำเข้าอันนี้เบ้างมือนี่บาสุขมาทีห้องเียนบวานน้ำแทงเมืองโค้งเซโดนแฟงสารวันน้ำแข็งเนาะเพื่อมาว่าเรียกว่างานเรื่องโปรเจกต์เขาอะไรจะว่าเทพื้นไปเนาะเทพื้นเฮนักเกียน นักแกนซุ่มอยู่แหละกลิ่นไฟฮาครับแหมไม่ให้เ,หเดียวไว้ผมจะเตนียมมันเองซึ่งเข้ากับไรระลมทึ้นน้ำงเอฟซีน,นอ้องจีว่าอ่าจะเป็นงบสางเทพผืนนี้เนาะ,ะมีเอฟซีฝากมาตั้งแต่โดนๆเลยเนาะที่หามืนที่ผ่านมากเลยแหละมาซุกกับเลแจงปไปแล้วเนาะว่ามีซื้อภายแน่ การร่วมเงินเป็นทั้งหมด19ส,ส, 48, สิบเก่าลาหนึ่งแสนหแสนแี่สบปลายพัน,เด,น,นเดียวบาซุกก็เดินสวัสดีเอซีทางภัคไทยเนี่ยจากประเทศเอาเนาะเดี๋ยวบาซุกสีบอกว่า,าสิบเก่าล้านหน่งหาทันนี่ซื้อภายแน่กับยูนิเดอแต่วาในคลิปนี้ซิบไ้อ่านพี่นอ้องเพราะว่า ขันขีดมันยาวเนาะถ่าอ่านแบบเป็นทางการทางียังก่อนไม่วา่าถ่าถ่ายเลี้ยวถ่ายังนณะเข้ากันดีเผออ,แบบอ่านมามีไพ่แนวบริจาคมาโอกาสเอาหนึ่งแสนสาหาพันกีบเพาก็ได้นำเงินมาเนาะเยอะเกินแต่ว่าเอาว่าท่านอันนี้เนาะฉันสิมาถ่ายให้เพิ่นเห็นเมื่อวานแต่ละขั้นตอนจ่ายไปเทอดายสื่อยังแน่ยังแน่เนาะเพื่อให้เพิ่นเห็นจาของเงินเพิ่นเห็นนนั่แหละพี่น้อง แตมีผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายคนเนาะที่เพิ่นสนับสนุนมากก็ขอมอกขอบใจเดอ้อที่สนับสนุนมากขอบคุณหลายหลายขอบคุณมีทีทางฝั่งไทยแน่แล้วก็คนลาวอยู่ต่างประเทศแน่เนาะกะคุยแวยกกันเด้อพี่น้องัอัันน้นพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวสุกกับเบ้าวเวียกแล้วเลยเนาะตกลงกันว่ากันในคู่ว่าสิสซั่งนั่นนี่ซั่งแห่ซั่งใงายมากเนาะกะบ่าวสุกสิเมื่อไป สร้งแห่แห่พังพังไถ่ก็เดินจะไดวาหินสั่งหินเนาะขีหินหินแห่หินแห่หินหินเพชรเออกับคนที่ว่าเขาหับับส่งแห่ส่งสายอะไรพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านสะโอวัดอุณาตัดบ้านโซวัดบ้านสะโอดแต่ก็อยู่บ้านน้องแห่เนาะรับอาวุธซุปแน่แต่คนอยู่บ้านสะโอแน่เนาะแบ่งกันคนละหารดพี่น้องเออแบ่งกันกระจายไล่ลายเอเพิรน เออแล้วก็อยู่บ้านน้ำแทงเท่าไดรแปดโลดผู้บอกแปดโลดคุณเนาะเพราะว่ามีที่สองรถดช่วยมันอีก่อยๆนี่หรือว่าเขาสร้างปูนมานั่เรื่อยกันเลยอ่ะพี่น้องเจอกันตอนไปสั่งเบสันเดอร์ไปสีราคาเท่าไหร่เรื่อกดอีกะดิตอนนี้เขาก็ได้มาสั่งแห่เนาะแห่หาโลดราคาที่ไปสั่งอยู่น้ำอ้าวองมาสุกอีกเนาะประมาณจากโลดเนาะเจ็ดแปดโลด สามแห่สามเออราคาใช้ยอยู่นดเด้เอเอเพราะว่าแห่อยู่นี่เพิ่นเอาน้ำหาแสนหาเนาะเอาลายเอาลายเด้อที่แรกเพิ่น,นว่าหกแสนนะครับก็กต่อน้ำเพิ่อนอะไรหาแสนหาที่เพิ่นกีบเนาะพี่นอ้องไปครับจะไปสั่งน้ำเอานะสุกต่อเนาะราสีรถไหนต่อใดแต่แต่แตแตและหม่องราคาบพราะคืะคอก,กันกับพ<ช>วกหัวน่ะคือกันเด้อ,บบอพี่น้องทั้งเจ่ากับ,บางหม่องกับราคาแพงทั้งเจ่าบางหม่องกับราคาถืกเนาะ อเดือก hm. ันอยู van, ่บ้านน้องแหงพี่น sure> ้องกระจายไล่ไล่เพื่อนเนาะตอนนี้บาซุกสิมาสั่งแหงเนาะจะ grab เอาบาซุกนี่แหละเรามีรถอันนั้นคนแหงคนสายจะ grab เนี่กัเป็นน้องสาวด้อพี่น้องด g แ a b เลยหัวใจกายตัวกายนี่แหละแล้วอยู่ ลเขาคงจะได้ย่างมาคือเก่าเออเขาว่าเขาว่าอยากอ่าได้มืออื่นได้ประมาณจักรโลดได้มืออื่นฮะแล้วเบิร์ตอยู่บ่กขันโมเบิร์ตกะเอ้าโอ้มือละสามสิโลดบ่ hẹn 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 sai hẹn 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 hãy hook bóng hãy xin hãy bóng hãy xin hãy xin hãy xin ờ ờ hãy xin hãy xin ได้ได้ได้ถ้าเป็นแห่ง่วนรหลดลายวันตอนตอนนี้ <c oughs> บาซุกมาสั่งครับอ้าวเนาะแต่ว่าอ้าวเราบอยู่เพื่อนพี่นอ้องแต่กบาซุกกระโถไปฮะเราเห็นเบยอ,อยู่นี่เราเอาทรายนำ้ำหันชี้แซนหาเนาะหลดหนึ่งเนาะแต่ก็แห่หันหกแซนเพราะว่าเพราะว่ามันหลดบ่ดด้ายเรววามันแพงแต่ว่าบัดยู่มองอันซาโอหัน <c oughs> บาซุกสั่งหันได้แห่หาแซนหาเนาะหาหลดเนาะจิ่งเนาะ แล้วก็มันก็สิประมาณซ้ำกันแล้ว,ลวรถแห่บได้แต่เรามาัน้ายหั่านะไแห้งหลายบานัออบนนี้รดดงหาโถดกระ0งเส้นหาแท้องเส้นหาแต่ขันั้นโหลดแห่รุ่งแล้วก็มีแต่เส้นหาวันนี้เรารหลด0 0องเส้นหา <c oughs> โอ้ขนาดด้วย <c oughs> เดี๋ยวเบิ่งใหมน่นะว่าสิจ่ายไปเทา่าไรยังทยเท่าไรเนาะพี่น้องเนาะเสียวแต่ไม่มียังกะมันพอสนับสนุนเท่ากัเออ เพิ่มให้เขาแน่นเนาะเพราะว่ามันยาคณะพี่น้องขามมาฟังบัตรประซุกต่างขามหนามขามยังน้องซิงเนาะเสียขาเหือยขามยังเห็นนะเป็นกระไรขาร่วงจนคารดค่าแห้งเกันกับสิบุษณีและพี่น้องกับถาเบิงตอนมืออื่นเนาะว่าเป็นสิมาส่งได้จ็กโหลดเพราะว่ามีสามเจ้าเนาะสามคนสิมาส่งคนอยู่บ้านน้ำแทงแน่แล้วก็คนอยู่บ้าลโซโๆแล้วกอะเอาประซุกเนาะอยู่บ้าลน่องแหงพี่น้องกับสิบุษณีและกับิเมื่อ เดี๋ยวสิไปถ่ายอันนี้ให้ FC เบิ่งเด้อ FC อยู่บ้านน้องเห็นเพิ่นอยากเห็นเฮือนเพิ่นไปอยู่หนองทางอันนี้เพื่อนอุ่นหัน่นไหมไปโอ้ FC แข่งกัน,นต่างประเทศเออก็ปิดไว้ก่อนแนละ้วก็ไปถ่ายคุณเออน้องสะโอเด้อพี่น้องตัวนี้น้องสะโอมีแดดที่บ่อนบอลกำชิงนะครับนี่เด้๋เพื่อนเอาบาสุเห็นบ่แล้วก็ลงทุนเนาะลงทินซื้อรถมาเฮ็ดจังซี่แหละ เลยมันสนับสนุนเนาะลค์กูมูเนาะแปดโหลดเนาะซุ่มนะพวกอันบัตรยูโซแล้วกับบัตยูน้ำแขงไหนายคนหาโหลดพี่เน,นาะนะครับเป็นปูนอีกอปูนเท่าที่ท่านสั่งหาตนเนาะหนึ่งลอยกระสอบเท่าที่ท่านสั่งเฮ้ย <Hey. S 1> หมวกเข้าเลยลืมหมวกเืมหมวกพี่เนาะเลยมาครับเอาไหมมาอหมวกอันสำหรับปูนเนะาะเขาสีสั่งที่ล้างเลยกะ มีมีเล็กลวดเนาะเล็กในน้อยนี่แหละถ้าจะสั่งทีหลังเพราะว่าย่านบ่มีคนเมียนนะนะถ้าจะเอาปูนเอาเอ้ยเอาทรา,ายเอาแห่ไปเทก้อนแล้วก็สั่งปูนมาทีหลังเนาะมันจะเมียนง่ายพี่นอ้องแล้วก็สำหรับอยังว่าที่ปูนเพิ่นจะเอาไม้ปูเอาเนาะเอาไม้ไผ่ไม้สังเฝยนะบริใส่เล็กเพิ่นมาประหยัดงบเอาเพิ่นนะประหยัดงบเพราะอะไรเห้นมันเหลือกับใบเห็ด ของกงของการเพื่นอนอเน,น,น,นาะพี่น้องเรื่องแนนนาก่ะกายว่าแนนนาแหละไม่ซิฟก็ปีเพื่อนแหละพี่น้องเอ้ยไปตีตัวเมือ่อคอนแดดได้ดิไปพี่น้องบาสุกัสิเมื่อ,อเลยเด้อยแต่ก็สิไปถ่ายเอฟซีเพื่อนมึงอยู่เพหวี่ยงกันเนาะนี่ก็เป็นห้องเหี่ยนบ้าทน้องแหงเนาะพี่น้องห้องเ,งเองหีนะเ่ยนเป็นงามเลย ง่าแบบไห่มันจะทานพีน้องก,ก็เป็นเพื่อนเอฟซีที่เป็นอยู่อเมริกาเนาะเป็นเป็นพี่น้องของเพื่นอนลังนีแหละเป็นฝากเงืนมาเห็ดให้พี่น้องเป็นเห็ดเพื่อนเป็นอะไอยากให้บา้าซุกมาถ่ายแ้งแต้โดนโดนเนาะ <c oughs> แต่บาบาว่าบ้าซุกบัวไยมีโอกาสมีพลาดมากอยู่แต่ว่าบค่อยเดี๋ยวถ่ายเนาะเอ๊ะน้นองเพื่อน,นลังงาบดีให้เพื่อนต่อ,อ,อมาบ่ต่ออันนี้ออกมา,นะาเนาะไปไปเลยซะ เดอ้อถ่ายห็น,หนเดอ้อเดี๋ยวสิแช่ไปให้เบิง่งแช่งายหลายบ่ได้ถ่ายทั้งหลังเสร็จนะอ้าวพี่น้องเลยตอนนี้บาสุกะมาฮอดบ้านบาสุก์เดียนะ๋ยนาะสำหรับมื้อนี้บาสุกกะไปสั่งไปสั่งหินสั่งทรายเหล่าสองอย่างเนี่ยพี่น้องหินนั่นแปดโลดแล้วกาทรายนอันซิบซิบโลดเนาะพี่น้องเนาะ สิบรอดพันว่าเอา10บรอดเลยวรัส่วนปูนเราจะสั่งที่ล้างเนาะพี่น้องเนาะเราจะสั่งที่ล้างตอนแห่กับ้ายไปหอดแล้วเพราะว่ามันจะอยากหมองเมียเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าผมมีคนเมียนะปูนมันนักเด้มันต้องใส่คนโยกหลายคนตั้งหนึ่งร้อยกระสอบพูนเอาพี่น้องเนาะต้นหนึ่งเลยหาต้นได้หนึ่งร้อยกระสอบอ่าแล้วก็การสั่งนี่พันว่า บาซุกมี่เป็นคนออกงบเนาะบาซุกเลยกับเอฟซีอยู่แหละเป็นคนให้งบเลยค่ะส่วนชาวบ้านเพื่อน่ะเพมันจะเป็นแห้งงานพี่น้องมันจังบกเกี่ยวกังบเนาะพี่น้องนเนาะเพป็นก็นว่าเอ้ยบุญญาบุญญา,า,ญา,าเพื่อน่ะคะแนนอันนี้ทีมงานสนับสนุนมากหันเพื่อนว่าทางนี้่บุญญาทางชาบ้านเพื่อนว่านะพี่น้องเลยบาซุกกะดีใกล้ได้ยินจะสนเนาะในการ มาบอกเอฟซีสัมปีและว,ว่ากาลังเริ่มเนาะกาลังเริ่มโปรเจกต์เข้าเดียวบับปูนหินแฮมาบาซุกสิไปถ่ายให้เบิ่องอีกเนาะว่าจ่ายเงินไปเท่าไรเพราะว่าตอนอยู่ประเทศนเนี่ยใจยเงินได้สั่งซื้อของมาทันมาพี่น้องเองท่านสั่นก็เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเจอกันมือหน้าคับฟากไปกระตั้งใจบาซุกแน่ถสายสุดนี่ก็ขอบใจขอบคุณสปอนเซอร์เบอร์สุข,ขูขสุคนที่สนับสนุนบาซุกเด้อพี่น้องนะครับ นั่งหมอนะขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเด้อก็ให้ยมันก็ยืนลำลด้วยลำด้วยไปสร้างบุญไปรำกันพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย